อาบของกินสุกเด้
โดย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 
นี่กับนมเนาะให้แม่กินได้อยู่เนี่ยนม
ขอบใจเด้ อลูกหลานเอ้ยอยู่ดีมีแห้งมีความสุขสบายใจเด้อลูกเด้อ
แล้วก็ซอย ดอยดอย ดอย
บ่ให้มี
สบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสุขุสุคนตอนนี้บรรยากาศ อ่า ตอนบ่ายเนาะ บ่ายโมงพี่น้องแต่ว่า ลมลมมืดมือเลยมื้อนี้ เย็นเย็นลมหนาวมาเนาะ พี่น้องมื้อนี้ว่าน้อยสิอัน อ่า ไปเที่ยวเนาะไปเด่น ไปเด่นกับอ่าหมู่เนาะ ฮะ ยังเบิ่งตัวเองสบายดีมั้ง
สวัสดีเนาะ
<laughs> เพิ่งการแต่งตัวสิไปเด่นใช่ก่อ
ของทางแต่ห่วยเจ้าพาไปใช้ของก็ไปแล้วข่อย เออ
<laughs> ว่าสิพากันไปเด่นอันสวนแตงเนาะพี่น้องไปหาผู้สาวผู้สาว <laughs> เขาเจ้าอันนั้นเปิดสวนแตงแหละพี่น้อง
ไปยัง
กินหมักแตงเนาะ ก็เลยว่าสิ ไปหาเด่นเพราะว่าบ่ได้ออกไปไสเลยช่วงนี้ อยู่แต่บ้านมันก็เหงาๆเนาะ ก็เลยว่าสิลองไป หาเด่นสวนแตงเนาะไปหากินหมักแตงไปหาแหนมผู้สาว ไปพี่น้องข้าสันเอา ขี่รถเดินทางไปเนาะ จากบ้านนี่ไปหาสวนแตงก็ประมาณสิบห้ากิโลประมาณนี้ เดี๋ยวเรา เดินทางไปกันเนาะ นัดหมู่ไว้อยู่พี่น้องมีหมู่อยู่ เดี๋ยวขี่รถไปเนาะ
บ่ม่วนออกไปก็ได้โอ้มันลบหลายเลย ละ
หนาวเลยอุ้ยพวกนั้นชวนไปอยู่
โอ้
กำลังขี่รถไปพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็มาหอดได้พี่น้องหอดสวนแตงเนี่ยเนาะเราต้องได้ข้ามเหือไป มาสองคนพี่น้องเลย มื้อนี้มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งสถานที่เพราะว่า
แต่รถเอานะก็บ่ลงน้ำเปล่า
เขาเจ้าหากะแล้วเนาะ เขาเจ้าเริ่มปลูก แตงเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มมาเด่นได้ นี่คือข้าม ข้ามบักก่อน <coughs> สารมันเย็นคักมื้อนี้ <laughs> ลมเว้ย ข้ามเรือก่อน
ดูมาทางนี้
ฮะ
ดูมาทางนี้ กันกันแล้วกัน
มาทางนี้แล้วมันจะอันนี้
มาไปโคตรนี่
มันมันทางมันง่ายอยู่มันขี่ง่ายอย่างนี้แหละ ได้มาทาง
เห็นว่าอย่าบอกครับ
เฮ็ดอิหยังมองเด่นนะวะ มองถ่ายรูปบ่
สะพานนั่นแหละเขาจะเข้า
เออ
มันไก่เนาะมันตื้อๆมันก็เพิ่งเห็นอยู่
เด้พี่น้อง ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาแล้วเนาะ กำลังเลาะอันไปเบิ่งหม้องนั่ง จักหน่อยสิซื้ออ่าหมากแตง ไปกินเนาะ
แรกไหมนี่
ครั้งแรกครั้งแรกมื้อแรกมาเปิดงานมาเปิดงาน <laughs> สวนแตง โอ้
บ้านไง
เบิ่งเด้อพี่น้อง หมากแตงเนาะ จานเขาจะปลูกงามอีหลีเนาะ
มันดินซ่าเอ้ยดิ
อืมนี่แตงงามๆพี่น้อง อยู่นี่แม่นบ้านหยังบ้านตันเดียวบ่
สันเดียว
ฝั่งฝั่งนี้แม่นบ้านตันเดียวเนาะฝั่งนั้นแม่นบ้านหาดดู เมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน ใครเนี่ยเขาเจ้าโหดไปไปเบิ่ง เราสิไปนั่งอยู่ไสล่ะบัดนี้
นี่แล้ว
ตูบนี้เนาะตูบนี้เนาะผู้สาว
นี่
ฮะ
ไปไกล งามแล้ว
<laughs> คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง
งามแล้วงามแล้ว
เห็นบ่ ไป
ยา
เดี๋ยวไปเบิ่งอันน้องๆเพิ่น เห็นอันเขาเจ้าตักน้ำรดผัก ฮะ สั่งเลยเนาะ เออแม่นบ่สวนเราบ่นี่สั่งกับเราบ่ พู้นบ่ โอ้
เก่งเลย
อืมเรารดผัก
พัดน้อย บ่
ฮะ เอาเอาสิบพันก่อนเลย เดี๋ยวเราสิสั่งหมากแตงไปกินเนาะสิบพันกีบ โดย
เอาแต่
เอาสิบพัน ป๊าดโคตรงามเลยพี่น้อง เบิ่งหมากน้อยๆเนาะ เข้ามากิน
มีปิ๊บบ่หน่อย
อ่าเวลาที่แบบหมากแตงมันยังอ่อนๆเนาะมันจั่งแซ่บเนาะ จักก็หยัง หน่วยแก่เขาบ่กินเนาะ
ไอ้ไปกินหน่อยเก้
<laughs>
มันใหญ่นะพ่อบุกิน
ได้ได้จักอันบ้านได้จักเดือนเลยนี่พาแต่ปลูกมานี่
มันแตะนี่บ่
โดย
ไหนบ่เดือนหนึ่ง
อ๋อเดือนหนึ่งมันได้
เดือนหนึงหมอนี่ใส่คำนี้นะ
ได้เก็บเฉยเนาะ
เออเดือนหนึ่งเดือนป้ายเดือนทำ
โอ้
เดือนเจ็ดเป็นทิศหนึ่งอีกนะ
อ๋อเดือนหนึ่งกับทิศหนึ่งเนาะประมาณนั้นเนาะ ได้เก็บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย
อ๋ออยู่ได้ละ
กินแบบอัน ก็ไปไปย่างย่างไว้ นี่ก็คือสะพานเนาะข้ามไปกระท่อม <laughs> เก็บแบบอินดี้อินดี้พี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันเปิดหรอกประมาณวันที่ห้าพุ่นน่ะ ถ้าเปิดแฮ่งคนสิมาหลาย ช่วงนั้นแม่นอันวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นมาแล้วทุกคนมาแล้ว หมักแตงเนาะสิบพันกีบ อืมนี่ละ เดี๋ยวจ่ายจ่ายได้ อะไรถามเงินน่ะ
เอาเงินได้ก็ได้
เอาคืนนี้คืนนี้ อ่ะสิบพันกีบเนาะพี่น้องเป็นอ่าเงินบาทไทย ประมาณสามสิบปลายบาทอ่ะ
สี่สิบ
บ่ถึง บ่ถึงสี่สิบ โดย นี่สิมี <laughs> หมักแตงเนาะ
บาร์บีคิว
กับแจ่ว
แจ่วบาร์บีคิว
เอากินกิน จัดการมึง
ไปลงไปถีบนะเฮ้ย
มากับบ่าวสามคำสิงสองคน อุ้ยผู้สาวสาม
แนมหาผู้สาวเขาก็เมื่ออาวุธแหละ
<laughs>
อะไรอะไรอยู่ไปพระอันเนาะ
ยังเข้าเมื่อไว้เลยเนาะ
ผู้สาวผู้สาวมานั่งตูบไก่แล้วนี่
อืม บรรยากาศดีดีพี่น้องตอนนี้ก็หมู่ว่าน้อยคนหนึ่งเนาะมาเนาะ
ดี ดีครับเป็นยัง
บ่าวปุกเนาะสบายดี
สบายดี
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปรีวิวเนาะ รีวิวสวนแตง
มื้อนี้ มื้อนี้สิไปไปจีบสาวเว้ยพี่น้อง
เอาเอาเอาไปจีบสาวนำบ่เนี่ย
แต่งตัวมา จีบสาว
ไปหาเบิ่งผู้สาวอันนั้นเขาจะมาเด่นอันสวนแตงเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้ใส่แนวสิพาไปจีบสาวเว้ยพี่น้อง
<laughs> บ่าวปุก เดี๋ยวบ่าวปุกเพิ่นสิ <laughs> ฮะ ฮะ เออแม่นบ่
นี่
เอ้าหมอ
กินผู้สาวเอ้ยบ่แม่นไปกินไผ
ป้าเมืองแน่พี่น้องสวนแตงเขาเจ้าเนาะ งามเนาะ สัตว์มันงามอีหลีแต่ว่าเขาเจ้า
ไปแล้วมา
ฮดเด้ออยู่เลยเนาะ ฮดตลอด
จะมาพอเจ้า
เจ้างามเหมือนปานแต่ เบิ่งสวนแตงเนาะ
ไม่จ้างว่าแม่ก็สิโหด
อยู่บ้านอ่าตันเดียว เมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเนาะ
บ่เป็นหยังเรากินบักแตง
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่า ตอนนี้เขาเจ้าบ่ทันเปิดเนาะ เปิดอ่าเป็นปกติแม่นวันที่ห้า แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าก็มาเนาะ บ่ทันเปิดแต่ว่า พี่น้อง พาเลาะสวนแตงเนาะ พื้นที่แถวนี้มันสิเป็นหาดเนาะ เป็นหาดเป็นแก่งพี่น้อง แต่ก็มีแต่ดินทรายเนาะ เหมาะสมสำหรับปลูกผักเนาะพี่น้องปลูกผัก ปลูกหมากถั่วหมากแตง แคมน้ำแม่น้ำเซเนาะ นี่ ส่วนหลายเขาเจ้ามาปลูกกะช่วง ยามแล้งเนาะพี่น้องยามน้ำบกเดือนสิบสองบ่
เดือนสิบสอง อืมสิบเอ็ดสิบสองเขาเริ่มปลูกอะ
เริ่มปลูกเดือนสิบเอ็ดสิบสองพี่น้องประมาณนี้
เพราะว่ามันจะเป็นช่วงถึกหนาวๆนี่อันนี้มันบ่ตาย
อ๋อ
มันทนร้อน
ยามหนาวบ่
แม่นแม่น
โอ้คันยามร้อนมันก็
ตาย
แดดแน่เนาะมันตายเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องเขาจะปลูกบักอ่าแตงนี่เนาะ ปลูกให้ทันยามหนาวพี่น้องเอ้ย
แดดไล่จะเหี่ยว
งามคักอีหลี
มันแต่แดดมันเหี่ยวโลด
เอ่อ ต้องรดน้ำอีก ก็สิเป็นอ่าอาชีพของเขาเจ้าเนาะทุกปีแหละมันสิเป็นอ่าสถานที่ท่องเที่ยว
จังหน่อยก็ฮอดยามอาชีพข้อยแล้วบัดนี้
อีก เฮ็ดหยัง
ลาบักแตง
<laughs> ว่าปลูกสิดักบักแตง นี่ก็สิแม่นเขาเจ้าสิสาน สานอันผามุ้งเนาะ เฮ็ดเป็นตูบพี่น้อง เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดเนาะ
หาจังว่ามันเปิดต้อง ตัวนี้ ผักอิหยังซะตัวนี้
ผักหอมป้อม มันบ่ออกเนาะ
ตัวนี้ผักชีบ่
เออ พอได้กินกับบักแตงครับ <laughs>
ครับครับ
ไป
นี่เข้ามาทางนี้ อ้ายตำแน่ เด็ด แล้วตัดบางอย่าง
สวนแตง จักโมงเลยพี่น้องเอ้ย
สาม
บรรยากาศยามแลงเนาะโอ้ยมามื้อนี้
โอ้สามจะได้
สี่
ว่า
โอ้สิห้าแล้ว
สี่สี่
สิห้าโมงแล้ว
อันนี้ก็หมู่มาใหม่เนาะบ่าวเตะเนาะ
สบายดี
สบายดีสบายดี
เจทีเจที
มาค่ำเพิ่นพุ่นนี่
ติดภารกิจ
บ่มีผู้สาวดอกพี่น้องเอ้ย
บ่มี
มาเนี่ยผู้สาวมื้อนี้ก็ผู้สาวบ่หลายปานใดเนาะ
อุตส่าห์อันนั้นอยากเฮ็ดภารกิจไปอ่าหล่อจีบสาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีอุตส่าห์สิใช้ความสามารถได้บ่ได้ว่าแต่มัน ว้า ว่าเพิ่นไปอีก
คนก็เริ่มเมื่อไปแล้วเพราะว่ามันเริ่มยามแลงแล้วเนาะเริ่มค่ำแล้วแต่ก็หนาวแน่อากาศหนาวหลายเขาเจ้าก็บ่อยากออกจากบ้าน
ลบอ่าเจ็ดสิบห้าองศา
นะ
ติดลบมันก็กะมันแล้วบาดนี้ติดลบซ้ำ เอาที่ละ
ตอนนี้ก็คือ เดินทางกลับไปเนาะ <laughs> หนาวแฮง มากับหมู่เนาะ อันนี้บ่าวปุกเพิ่นอยู่บ้านอันน้องหิน
สวัสดีพ่อพี่น้อง
หน้าผู้ลาว
เซแนลเด้อ
แล้วก็
เซแนล
บ่าวเต้เนาะ ได้อันใดอันของ
ได้บักแตงเมื่อเนี่ย
ของเมื่อ
แม่นเมื่อดอกกินน้ำทางนะ
แตงติด
ว่าแต่ผู้ส
แก่หนาว
แต่ว่ามักแตง
าวแต่ว่าจักไปแน่ๆเด้อ
ขี่รถกลับพี่น้อง มาเด่นแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ กับหมู่เนาะบ่าวปุก
อันนี้ก็จะวนนี่แหละไปบ้านน้อยมาหา
บ้านเพิ่นอยู่จ้ะ
บอกว่าว่าโอ้ข้าบ่ได้ไปแต่ว่า
โอ้คักเนาะ มาแม่ เอาทื่อๆไปเนี่ย บาทหนึ่ง <laughs> มาเข้าคลิปน้องข่อยหน่อยเด้อ โอ้ ใจของแท้
ไปจับเอาไป แล้วเฮ็ดหยังได้กิน
หนาว เฮ็ดจั่ง
สบายดีพี่น้อง ก็เป็น คลิปต่อต่อจากมาแต่เนาะ โอ้สวัสดี จื้ออยู่บ่จื้อกันอยู่บ่ มื้อนี้เฮา มาแวะมาเด่นกับยายเพิ่นเนาะกับ
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่
กับแม่ใหญ่เพิ่น
แม่สวัสดี
สบายดีพ่อพี่น้องอ่ะทุกแนวเด้อ
บ่าวปุก เออ เอาอยู่กันใหญ่นี่
ก็อะไรซื้อของมาให้เพิ่นเนาะ
ว่าน้อยมาอันบ้านหาดูเนาะมาเด่น
แม่นบ่ตัวนี้ก็
กับอ่าหมู่
ฮะ บ่แม่นติตัวนี้
สบายดีพี่น้อง
กับบ่าวคำสิงห์นะ
แม่นแม่น แม่นเอ้า ก็ไล่ซื้ออ่า
ซื้อของดีน้อยๆแบบบ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมา
เอ่อ
มาอ่าให้เพิ่นเนาะเพราะว่ามา
เพราะว่า เฮามาค่ำ
แม่นเฮามาเด่นมาเด่นสวนแตงก็เลยมาแวะนี่
เฮามากินเออเฮามาเล่นสวนแตงมันก็เลยอาจสิมาก็เลยมาแวะเพิ่นเนาะ
อ่า
อ่า
มาแวะมาถามเบิ่งว่าเป็นจั่งใด <laughs> บ่ได้มาดนเนาะแต่ตอน สบายดี ซื้อหยังก่อนนี่ลืมนะ
เพ่งเพ่ง
ซื้อเพลงเนาะ
อืม
อ๋อกินข้าวแล้วบ่นี่กินข้าวแลงแล้วบ่
กินล่ะแม่กำลังเฮ็ดครัวอยู่เดี๋ยวนี้
อา
คือคือจะได้กั่บพี่
เพ่งเพ่ง
เพ่ง
ซื้อเพลงซื้อว่ามันเพลงบ่บ่น้อยมาถ่ายเพิ่นแต่คลิปเพิ่นก่อนพุ่นแหละพี่น้องมากับอันพันเตเนาะมื้อนั้น
แม่
ก็เลยมื้อนี้ มีโอกาสมา อ่าบ้านเพิ่นเนี่ยนะ
เลยมาอยากเลยเนาะ
มามาเด่นก็เลยมาแวะ
อะไร
มาเวเด่นน้ำ
เอออะไรมาแวะเดี๋ยวน้ำ
แม่น ก็เลยบ่น้อย ซื้ออันนมเนาะสองแพ็ค
ซื้อนมมาให้กับอันนี้เนาะ
แล้วก็กับปิ้งไก่เนาะ
บ่ที่ที่บ่จะปูหั่นบ่
เสียบเสียบเสียบ
ปิ้งไก่ฮะ
เสียบ
บ่อนปูผ้าม่านบ่
แม่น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 
โดยโดยเจออยู่ไหมเหรอ <laughs> เดี๋ยวด้านสิให้เบิ่งเนาะโอ้มืดเนาะ
โดยโดยโอ้ย มื้อแล้วแม่บ่เห็นหุงลูก
นี่ <laughs> สวัสดีแม่โอ้
สวัสดีลูก
มันมืดหลาย
แม่นข่อยเคยเห็น
เออ
โดยโดยได้
แม่นข่อยเคยเห็น
ได้ยังกินเนี่ย
ต้มปลาสามโตหั่นป่น
เวียงจันทน์ติ
ต้มปลาวะ
โดย
อ่ะ
มอบเลยมากกว่าเสียคาย
เอาเอาไปให้น้อง
โอ้มืดครับ
นี่ มืดเนาะมันถ่ายไกลๆก็ได้สิ
โดยโดยโอ้ยมันบ่แม่นคือ
แม่เธอยกกลาง
อันนี้ของกินซุกแม่ของกินซุก
เสียบนะแนวกินซุป
เออเออโดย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 
เสียบของกินซุกด้วย
นี่กับนมเนาะให้แม่กินได้อยู่เนี่ยนม
ขอบใจเด้ อลูกหลานเอ้ยอยู่ดีมีแห้งมีความสุขสบายใจเด้อลูกเด้อ
แล้วก็ซอย ดอยดอย ดอย
บ่ให้มี
อืมมาครับ
เส
อืม ให้ดอก แม่อูเพิ่นกำลังเฮ็ดอันนั้นเนาะ
ต้มปลา
ต้มปลากิน
มืดเฮ็ดแต่นั้นบ่เห็นหุงก็เฮ็ด
อืม <laughs>
เพิ่นสิเฮ็ดสู่กินลูกเอ้ย
เพิ่นก็ยังอยู่จั่งซี้คือเก่าเนาะ อยู่จั่งซี้เลยพี่น้องบ่มีไผผา
มือ นะฮักฮักเอามาแต่สวนแตงก็เลยว่าเพิ่นว่ามาแบกก็เลย
โอ
จัก
ซื้อ้นมมา
มาหาเพื่อนเพิ่นบ่ลูก
มีบ่มาแต่มาแต่เล่นสวนแตงของบ้านอันนี้ตันเดียวนี่แม่
โอ้
ก็เลยมาแวะ
โดยโดยลูกโดย
<laughs> ก็ได้มาแม่
ขอบใจเด้อลูกหลานเอ้ย
โดยโดย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ยแม่นี่ทุกข์ทุกข์เอ้ยแท้
อ่า นี่เนาะพี่น้องก็อยู่มืดๆเลยเนาะ
มีหยัง มีหยังก็ซอยกันไปแหล้ว
เออ
โอ้ยลูกสาธุคุณคุณลูกเต้า
หนาวอยู่บ่ยามมื้อคืนหนาวมีผ้าห่มตุ้มอยู่บ่
เย็นสุดยอดแหล้วเออ
มีผ้าห่มอยู่บ่
มีมีมี
มีบ่
แม่แน่พระองค์เพิ่นมาให้แม่เด้ลูก
บ่ฮอดบ่เกิน อันนี้ติบ่หนาวปานนั้นติเนาะ
บ่
แล่นรถตอนกลางคืนยังบ่หนาวเนาะเออ
เออ <laughs>
จ้ะเพิ่นมาให้เด้
นั่นแหละ อืม
ไปพี่น้องก็สิมาแวะอันเด่นกับ
วันนั้นสิค่ำนะเขาเว้ย
แม่เฒ่าเพิ่นส่ำนี้แหละซื้อนมมาให้เพิ่นเนาะ
โดยโดยลูกโดยโดยสิเมื่อฮอดไสล่ะลูก
อยู่ดีมีแรง
เอานี้เลยเป็นหยังเนาะ
น้องก็อินนี่บ่
เอานี้เลยก็ได้ดอกเนาะ
ฮะโพนนาขาม
ช่างเสียบไว้
โอ
บ้านนาขามแม่จักบ่
้ ราคาบาลานพู้
บ่แล้วนะครับ
ฮะ
เออบ้าน
นี่นะ
โอ้
บ้าน
บ้านนาคามแม่นาคามต่างๆนี่แม่
ราคานี่ โอ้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 จักหั้นแห
ตั้งนานตั้งนาน
จะจักว่าต่างหลัง
ละลูกนะนะ
อืมบ่เคยไปเลย ลืมเบิดแหละ
<laughs> นี่ร้านร้านไม่ใหญ่เพิ่นเนาะ
นะน่ะพี่บ้าลูกเอ้ยบ่เป็นคนดีดอก
ไป กลับกัน
ไป
ครับก่อนไหมครับ
ขอขอกลับก็ได้
โอเคพี่น้องกะมานอยกะมาฮอดบ้านเนี่ยเนาะก็ซึ่งค่ำพี่น้อง จึงไปแว่อันแม่เฒ่าเพิ่นเพราะว่าบ้านแม่เฒ่าเพิ่นอยู่บ่อนที่บ่าวน้อยไปเด่นนั่นแหละอยู่บ้านเดียวกันเลย ก็ได้ไปแว่ก็ได้มีไปซื้ออันนมเนาะไปให้เพิ่น เด็กๆน้อยๆเนาะก็สั่นคลิปนี้วันนั้นสิขอจบเพียงเท่านี้แล้วเนาะพ้อกันมื้อหน้าเด้อ ขอขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งบ๊ายบาย